สวัสดีค่ะ จากพวกเราทีมงาน J.2202 ยินดีแสดงแล้วค่ะ
มีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ก็จะโง่เลิกทำไมพี่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทก็ได้แอบกินลำลังอยู่ได้หาเศษหาเลยไม่เคยพอเสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงดีๆเงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องรอ แค่ผู้ชายก็หลอกลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อ น้องให้เปลืองน้ำลาย มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เจ้าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
แน่ใจแล้วล่ะ วันไหนขาดผัวจะรู้สึกเนี่ย ยิ่งตอนจะนอนยิ่งตอนดึกอุ้ยอารมณ์มันชวนให้คิดลึก เวลาที่แฟนมาตีตาอ้อนหัวพันนวลเนี่ยมันดีนะ แน่ใจแล้วเหรอฮะน้องจ๋าอ่ะแต่ว่ามีผัวดีกว่านะ เชื่อฉันสิเชื่อฉันแต่ว่าดีอ่ะแต่ว่าดีอ่ะ
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้างเหมือนทะเลาะแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงได้ดีเงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องรอ แค่ผู้ชายกันหลอกลาไม่ใช่ป้าไม่ใช่พ่อให้น้องให้เปลืองน้ำลาย มีทองชุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองชุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองชุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ มีทองชุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองชุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองชุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ใครกรี๊ดขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้โห เมื่อกี้ว่าเข็ดฟันแล้วอันนี้เข็ดไปโอ้โห เชิญขวัญใจขวัญใจแม่ยกแม่เล้าขวัญใจแม่ยกแม่เล้าโอ้โห ปลื้มปลื้มปลื้มโอ้โหช่างโต ไปหามาจากไหนเนี่ยช่างโต
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
นะ ไปหามาจากไหนเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหแจมแจมแจมโอ้แจมแจมแจม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอ้โหตาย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 โอ้โห
ขอบคุณมากนะคะไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
นี่คือแค่ชุดที่สองนะครับชุดที่สองโอ้โหชุดต่อไปจะขนาดไหนอ่ะอ๋อแล้วนี่ขนาดนี้เลยโอ้โห
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณค่ะ
ตายตายลูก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 เป็นลูกไปเต้าตีตายหมดไอ้พวกนี้
ให้น้ำนักมวยหมดยังคะให้น้ำนักมว้ยกันหรือยังคะ
โอ ยตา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 ย
ขอเรียนเชิญในช่างสมยศอาศิระเลิศสิริให้รางวัลนักแสดงค่ะ
โอ้ ตายตายตาย ท่านนายกบอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลย
เชิญป๋าหน่อยมาป๋า
โอ้ตาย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  น่ารักน่ารักกันทั้งวันเลยโอ้โห
ขอเชิญสุดหล่อหน่อยสุดหล่อสุดหล่อ
คนแก่ยิ่งกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะๆเนี่ยโอ้โหตายตายแล้วเนี่ยเนาะ อ่ะเป็นขวัญและกำลังใจกันปีหนึ่งเรามีครั้งเดียวนี่แหละสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ
คนไหนสวยสุดค่ะมาเลยเสื้อเหลืองสวยสุด
โอ้โหหัวหน้าทีม
สวยที่สุดสวยที่สุด
สยอย่ากลัวสิ
กราบที่อกกราบที่อก
สยอย่ากลัวสิ
ค่ะ
กราบไปที่อก
โอ้โห กอดสักหน่อยไหม
กราบไปที่อก
ตาย
อย่าแหยงอย่าแหยง
ตาย ตายตายโอ้โห
บอกให้กราบที่อก
ถ้ารูปนี้แชร์ไปใน Facebook นะโอ้โห
มีหวังบ้านแตกอ่ะ
อินสตาแกรม
ของหนู ITD 2202 ฉีดยาแล้วค่ะไม่กัดค่ะ
อ๋อ
ถึงกัดก็ไม่มีพิษไม่มีพิษนะคะหนู
ตาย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 
ฉีดฟอร์มาลีนแล้วค่ะฉีดฟอร์มาลีน
รุ่น มีกระทัดรัด
ไอ้เชี่ย
แล้ว
ไอ้เชี่ยโอ้โห
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัลขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปไงไปไงนานไหมเนี่ยเดี๋ยวถามก็นิดนึงโอ้โหอุตส่าห์ขึ้นมานานแล้วว่ะลูกซ้อมกัน
ถามว่าซ้อมไหมเราซ้อมกันประมาณ4 วันแต
4 วัน่
ละวันหนึ่งเนี่ยเราจะซ้อมหลังจาก5 โมงค่ะ
โอ้5 โมงเนาะ
แล้วก็เกิดอาการอุบัติเหตุนักร้องปวดท้อง
โอ้
โห
ใจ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 โอ้โหอุตส่าห์สปิริตโอ้ยขอบคุณมาก
อย่างนี้ต้องรับเป็นพิเศษนะเนี่ย รับติ๊บเป็นพิเศษหรือ
ถ้
ขอบคุณ
เปล่า
าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะหลายๆคนรอดูเราอยู่
มาก โอ้โห แจ่มแล้วลูกแจ่มแล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับปีหน้าฟ้าใหม่เอาอีกครับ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 
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ